สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมวิธีการใช้ตัว Bogany Organic Serum Powder ของเรานะครับว่าขั้นตอนการใช้ตัว Serum Powder ของเราเนี่ยใช้ยังไงนะครับ จะเห็นว่าลักษณะของตัวผลิตภัณฑ์เรานะครับ จะเป็นรูปแบบกล่องนี้นะครับ แล้วในเซ็ตเราก็จะมีชุดน้ำนะครับ เป็นน้ำ Pine Water นะครับ เป็นชุดที่เอาไว้ให้ใช้ผสมผสมกับตัวผงเซรั่มของเรานะครับ หลังจากที่เราแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ข้างในกล่องเราจะเป็นอย่างนี้นะครับ คือข้างในก็จะมีตัวกระปุกผงเซรั่มนะครับ แล้วก็มีช้อนพายสำหรับใช้ในการตักผงเซรั่มนะครับ เพื่อนำมาผสมกับน้ำนะครับของเราที่ในชุดด้วยกันเนี่ยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะให้น้องผู้หญิงนะครับสาธิตวิธีการใช้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับนะครับหลังจากที่เราเปิดฝาเราก็จะเห็นว่าข้างในมันจะเป็นผงเซรั่มอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เราจับช้อนพายนะครับ เวลาใช้นะครับหนึ่งครั้งก็คือหนึ่งช้อนพายอย่างเงี้ยนะครับ
ก็เป็น
นะหนึ่งช้อนพูนๆหน่อยนะครับ ตักบนฝ่ามือนะครับโอเค
เนี่ยจะสังเกตว่ามันจะเยอะกว่ากัน
นะครับ
เพราะตรงนี้มันจะเป็น
แล้วเราก็สเปรย์เวลาที่น้ำในเซตนะครับ โดนตัวเนื้อเซรั่มแล้วนะครับ เขาก็จะละลายกลับไปเป็นเนื้อเซรั่มนะครับ หลังจากนั้นเราก็วอร์มบนฝ่ามือนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็ลูบให้ทั่วผิวหน้าเราเลยครับ ลูบให้รอบดวงตาแล้วก็ทั่วทั้งใบหน้าแบบสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ลูบที่คอด้วย แล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ครับประมาณสัก สองสามนาทีเขาจะค่อยๆซึม นี่มันเหลือที่มือหน่อยนึงแล้วก็ลูบที่แขน ลูบที่ครับนี่นะครับวิธีการใช้ตัว Bogany serum powder นะครับ ง่ายๆนะครับ เพียงวันละหนึ่งครั้งนะครับ ในตอนกลางคืนนะครับ เพียงชนิดเดียวนะครับ ตอนนี้เป็นไงตึงไหม เวลาที่เราใช้ไปประมาณสักสองสามนาทีมันจะซึมเข้าไปแล้วมันก็จะค่อยๆซึม แล้วผิวหน้าเราก็จะตึงกระชับด้วย